การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ครั้งที่สอง รอบการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายสลาวุธ ต่อพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ
ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูสองคน พนักงานราชการหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคน นักการภารโรงหนึ่งคน
โรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่บ้านดอนหัน เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หมู่สอง ตำบลโนนสะอาด อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน จัดการเรียนการสอนแบบคละชั้นเรียน
สรุปผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะมีการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอนหรือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง ดังนี้ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้นหรือประจำวิชาจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์
หนึ่งจุดสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่กิจกรรมลูกเสือ อื่นๆที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง
หนึ่งจุดสาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผลลัพธ์ ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมทางการบริหาร สี่ ด้าน ครูมีนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนของนักเรียน
หนึ่งจุดสี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผลลัพธ์ โรงเรียนทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่ บริบทโรงเรียนร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย โรงเรียนมีความเข้มแข็ง ด้านกิจกรรมร่วมกับชุมชน และงานจิตอาสา
หนึ่งจุดห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผลลัพธ์ ผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรม พัฒนา เรียนรู้ระบบออนไลน์ ครูพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรม พัฒนา เรียนรู้ระบบออนไลน์ ผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ สู่การพัฒนาผู้เรียน การบริหาร และนำผลไปปรับปรุง
สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ แสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติที่ความคาดหวังของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษคือ การการริเริ่ม พัฒนา การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนน้อย มีจำนวนห้องเรียนเฉลี่ย เก้า ห้องเรียน ขณะที่มีครูเฉลี่ยโดยประมาณ สอง คน จึงทำให้เกิดภาวะ ครูไม่ครบชั้นเรียน หรือครูหนึ่งคนต้องดูแลมากกว่าหนึ่งห้องเรียน โรงเรียนจึงขาดแคลนบุคลากรที่เพียงพอต่อนักเรียน ทำให้การจัดการเรียนการสอนค่อนข้างยาก เพราะต้องเรียนคละชั้น ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงกำหนดให้มีการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อการบริหารจัดการ และการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ตลอดจนผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และครูกลุ่มบริหารวิชาการของโรงเรียน และทีมศึกษานิเทศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขตหนึ่ง เป็นผู้นิเทศ การมีส่วนร่วมตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน การอ่านออกเขียนได้ เรียนดี มีความสุข กับห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียน ห้องเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โดยใช้ระบบสารสนเทศที่ทันสมัย เพื่อกำหนดทิศทางนโยบาย และการขับเคลื่อนในการจัดการศึกษาได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพ มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการตามบริบทของโรงเรียน ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นและชุมชน มีกลไกในการบริหารจัดการ การติดตาม ควบคุม กำกับอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สี่ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ บริหารงานตามหลักหลักธรรมาภิบาล หก ข้อคือ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า มีแผนงานโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย และวินัยจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัยด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย
ห้า การได้รับรางวัลของตนเอง ครู นักเรียน และสถานศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา เป็นโรงเรียนต้นแบบระดับดีเด่น โดยมีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา โรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลระดับดีมาก โรงเรียนบ้านดอนหันวิทยา ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ สุขาดี มีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิ้นสุดการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา